อุ้ยมาเชียร์เพื่อนมาเชียร์เพื่อน กลุ่มไหนกลุ่มไหนเสร็จแล้วไปโน่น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 
ไปหก
กลุ่มไหนเสร็จแล้วไปโน่นเลย เออดันดากมือไว้ดันดากมือไว้ ดันดากมือไว้น้ำ เออดันดากเออเออซุกไปซุกไปเออปาดอ้วนไปหรือเปล่า <laughs> ซุกดากไปอีกเออ
เอาไปเก็บ